เอาละครับหลังจากที่สัมภาษณ์ผู้ขี่ไปแล้วและเทรนเนอร์ไปแล้ววันนี้เรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับชื่อม้าอาชาเกรียงไกรนะครับจากคอก เทพอาชาได้รับน้ำหนัก8 สโตน 6นะครับสายเลือดพ่อกัปตันทันเดอร์แม่ออนเดอร์เกมนะครับ เกิดวันที่1เดือน9ปี51เพศผู้สีแดงนะครับสีแดงแข้งดำนะครับตามลักษณะของม้าสถิติแข่ง6ครั้งชนะ4 win นะครับ1เพศ นะครับเทรนเนอร์ตัวจริงทราบไปแล้วนะครับเป็นม้าที่ sprinter นะครับลักษณะตามฝีเท้าต้นจัดมากนะครับ ครับสภาพม้าความสมบูรณ์เท่าไหร่มากอย่างไรเรานำให้ชมและให้ท่าน ดูกันจะๆนะครับถึงที่อยู่อาศัยเลยนะครับหรือฟาร์มพรประเสริฐนะครับแข้งขาหน้าหลังเป็นอย่างไรนะครับความสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ วันนี้เราให้กันชมแบบเกาะติดชิดนะครับสถานที่ฝึกซ้อมที่อยู่นะครับนั่นคือคนเลี้ยงนะครับตัวจริงแล้วเป็นม้ามันสงบนิ่งเหลือเกินความสมบูรณ์ก็ไม่ต้องบอกครับว่าขนาดไหน แล้วก็เป็นม้าลักษณะค่อนข้างจะโอ้โหสมส่วนตามลักษณะของม้านะครับฝีเท้านะครับต้นจัดนะครับมีเสียงขู่คำรามนิดหนึ่งนะครับเอาละครับ เรียบร้อยขอบพระคุณมากนะครับ
ขี่ม้าอาชาเกรียงไกรในถ้วยดาร์บี้นี่ครับ
เทนาบี้ ถามถึงความหวังและการฟิตซ้อมก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้าง
การฟิตซ้อมดีครับ
แล้วก็ฟิตซ้อมม้าตัวนี้อยู่เป็นประจำนานนานหรือยังสำหรับม้าที่จะแข่งถ้วยพระราชทานดาร์บี้ในครั้งนี้
ก็ได้ตั้งแต่หลังจากแข่งถ้วยสุดท้ายล่าสุดมาก็ได้ ซ้อมฟิตซ้อมมาได้2 เดือนเต็มๆนะครับ
เต็มๆเลยนะ
ครับ
เป็นม้าซ้อมง่ายไหม
ซ้อมง่ายครับ
แล้วเรามีความมั่นใจและความหวังขนาดไหน
ก็ เอาเต็มร้อยเลยครับมาตอนนี้เพราะว่ามันวิ่งโชว์ฟอร์มไม่ดีครับ
นะฮะ เพิ่มได้ซ้อม
เพิ่มระยะซ้อมนะครับ
ครับผม
ซ้อมเตรียมตัวมานานหรือยัง
ก็เตรียมตัวมาตั้งแต่ ล่าสุดก็คือ แข่งถ้วยสภานายกฮะ
ครับส่วนมากในการฟิตซ้อมเราจะสั่งผู้ขี่ในลักษณะไหนพอจะเปิดเผยได้ไหมครับ
ก็ซ้อมปกติเหมือนเทรนเนอร์ทุกคนที่ซ้อมดีกว่าฮะครับผม
เรามีวิธีการพิเศษอะไรไหม
ก็วิธีการอื่นก็คือไม่น่าจะแตกต่างกันแต่ว่าการดูแลก็คือการกินฮะ
เหรอครับ
การกินแค่นั้นฮะแล้วพิเศษทางการบำรุงแค่นั้นครับผม
ครับ เจ้าของจริงๆชื่ออะไรเลยพอจะเปิดเผยได้ไหม
คุณประเสริฐฮะคุณประเสริฐ
ประเสริฐ
ชวตานนท์ฮะ
ชวัตานนท์หรือเรียกเล่นสั้นว่าเสียเสิร์ช
ครับผม เสริฐครับผม
แล้วก็มีชื่อเล่นว่าชื่อจริงๆเขาชื่อสีเกียงนะ เขาเรียกสีเกียงเหมือนกัน
ครับผม
ชื่อจริงๆไม่ค่อยมีคนเปิดเผย ความหวังครั้งนี้จากที่คุณพี่ต้องขอเรียกคุณพี่เหลียวแล้วกันเป็นเทรนเนอร์มาในครั้งนี้คิดว่าอย่างไร
ครับผม ความหวังนั้นก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะแต่ว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่บุญบารมีวาสนาดีกว่า
เพราะ
นะฮะ
เป็นม้าเลี้ยงดูเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ค่อนข้างเอาใจยากเหมือนกันนะครับ
เอาใจยากแต่กินอยู่การกินอยู่
การกินอยู่ ก็ไม่ยากนะครับ
ไม่ยากเท่าไหร่นะ
มันอยู่ที่การดูแลของเราด้วย
ถึงพูดถึงความหวัง ของคนเลี้ยงบ้างคิดว่าอย่างไร
อืม อันนี้มันก็
ความมั่นใจ ของคนเลี้ยงบ้าง
มันมั่นใจไม่ได้นะครับเพราะว่ามันแต่ละตัวครับถ้วยดาร์บี้มันก็ทุกตัวก็ต้องสู้ทุกตัว
ทุกตัว ก็ให้อะไรผู้ชมทางบ้านบ้าง ขอแรงใจหรืออะไรหน่อยไหมอ้าว
เอาก็ รอ รอเชียร์วันวิ่งแล้วกัน
นะครับผมนี่แหละครับ ขอบพระคุณคนเลี้ยงมากนะครับเป็นม้าโอ้โหนี่ไหมเลี้ยงง่ายนะครับโอ้โห